ครับสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกม กัปตันชายหรือว่าโจรสลัดชายของค่าย PG อีกนั่นเองเนาะ เล่นไป EP เมื่อแล้วโดนแดกหมดเลยเนาะ <laughs> โดนกินหมดเลยอะทุนที่ 500 บาทนะคะใส่ bet 8 บาทนี้ไปเลยเนาะ bet 8 บาทจะเป็นยังไงเอ่ย มาอัพเขาให้โอ้โหอย่างสวย EP เอ้ยไม่ใช่ EP หรอกคลิปที่แล้วมา โดนโจรสลัดชายจัดทุกรอบเลยจัดทุกดอก อ่ะครั้งนี้ว่าจะจัดโจรสลัดชายสักหน่อยจะได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะหมุนเทอร์โบไปนะคะทุกคน แบบเร็วๆรัวๆมาอัพเข้าให้ K ดอกนี้ 6 บาทคูณ 2 ต่ออีกไหมไม่ต่ออีกแล้ว A มาที่ 2 บาทต่ออีกไหมโอ้โหหยุดที่คูณ1คูณ1กันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลา 15 นาฬิกาเป๊ะ ก็คือบ่าย 3 โมงเย็นเนาะ ทุกคน ก็แอดก็ขอฝากโปรดีๆของ 22 ฟันอีกไปด้วยนะคะโปรดีๆมีให้บอกต่อเนาะ ฝากผ่าน True Wallet 500 รับฟรี 100 ขอเพิ่ม bet นิดนึง 12 บาทกันแล้วกัน รับฟรี 100 นะคะทุกคนโปรนี้มีทำ turn ถึง 6 เท่ากันเลยทีเดียวเนาะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบโปรก็จัดได้ตามใจกันเลยเนาะฝากขั้นต่ำเพียง 300 บาทก็สามารถจัดได้ทุกค่ายเกมฝากผ่าน True Wallet นะคะ ส่วนคำอธิบายก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะคะรีบเข้าไปจัดกันเนาะเดี๋ยวก็มาดูก่อนว่าเล่นเวลานี้มันจะเป็นยังไงเอ่ย ชึบ ถ้าแอดลงคลิปไปอ่ะทุกคนแจ้งเตือนแล้วรีบกดดูเลยนะแล้วก็เข้าไปจัดเลยถ้าคลิปไหนแตกอ่ะโอ้โห ก็เวลา คาดเคลื่อนไปนิดก็แตกดีเหมือนกันนะทุกคนอะเปิด auto สิจ้า10 ครั้งสิ อ้าว auto ดอกแรก auto ดอกแรกโดน free spin เข้าให้โอ้โห scatter 3ตัวจ้า ได้มาที่10 free spin เนาะ มับเข้าให้ โอ้โห คูณ 15 มาต่อ โอ้โห คูณ 15 ต่ออีก 178 ดอกแรก ยั่วๆเลยจ้ะแม่ คิดว่าจะจัดชั้นเหรอวันนี้ เสียใจด้วยนะ scatter ลงรัวๆแล้วจ้า มับ โอ้โห 180 โอ้โห รางวัลก้อนโตเลยจ้าดอกนี้ 572 บาท โอ้โห ไปต่อสิแม่ ยังไม่หมดหมุนฟรี 90 คูณ 3 คูณ 6 คูณ โอ้ย ว่าจะคูณ 15 อีกสักหน่อย อ่ะ มับเขาให้คูณ 3 ชึบ โอ้โห ดอกนี้สวย คูณ 6 ต่ออีก คูณ 9 มาอีก ขอคูณ 15 อีกทีสิ คูณ 15 ไม่ให้นะคะ มับเขาให้ดอกนี้ 14 คูณ 6 ต่ออีก 9 มาจ้ะ 9 มา 15 มับอีกแล้วมา 15 อีกที โอ้โห ดอกนี้ 1,800 มับ 207 โอ้โห ดอกนี้ 270 ต่ออีก 203 ทุกคน มับเข้าให้อีก 900 โอ้โห 162 ยังไม่หยุด โอ้โห หายใจเกือบไม่ทันแน่ ได้มาที่เท่าไรเอ่ย 3,866 ดอกนี้ โอ้โห ยังไม่หมดหมุนฟรีนะคะทุกคนต่ออีก มา ดอกสุดท้ายสวยๆ โอ้โห โอเค เงินรางวัลรวมทั้งหมด 5,099 บาทเนี่ยทุกคน โอ้โห สุดจริง สุดจริง อ่ะ สำหรับ EP นี้แอดกาขอหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะ โอ้โห ทุกคน 5,400 จ้ายั่วๆ น่าจะกำไรคิดว่าเป็น 5,000 บาทก็แล้วกันขอตัวไปถอนก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า